โอ้ นี่เขาแก่หรือเขาอยากยา
แก
พบกับแววบ้า ตัวจริง
เจ้าชูชกพระโชดบุรุษโทษทุจริต เฮ้ยมา มาเฮ้ย เรียกเสียง
โอ้โห มีการเรียกเสียงด้วย แล้วเดี๋ยวเสียงตกใจแหบกว่านี้
จากหมู่บ้านทุนวิทย์
แก่
เรามาใช้สิทธิ์จึงอุตส่าห์
แก่แล้วเป็น
หวังพบ องค์พระเว
แต่รูปร่างยังดีอยู่
ส สันดร
แก่แล้วรูปร่างยังดีอยู่
โอ้ย
อ่า
เดี๋ยวค่อยชมได้ไหมร้องก่อนก่อน หวังพบองค์พระเวสสันดร
ดูผมสิดูผม
ฉันจึง แลมนอน
เหมือนไว้ถูพื้นอ่ะ
ใจลัง
คนอะไรอยู่ในหลัง
ฉันอยู่ในลังโอ้ย
ไปไหนแล้ว
อยากกลับบ้านแล้วเนี่ย
หนูร้อยจบดิ
ร้องต่อไปลงนะเดี๋ยวค่อยทัก
กำลังชื่นใจเลย
คิดถึง เมียรัก อยู่หลัง อกพี่อาวา เววา ห่างเมียแก้มใส หัวใจมันซีดคิดถึงแต่มิตรดา
เออ เดี๋ยวถึงเวลานอนก็ไม่นอนเหมือนกันนะ
เวลานอนนะมีแต่นอนไม่ได้
ทำไมเรา
เมียกวน ฉันชูชกความโชด
แนะนำตัวซะ
ในจากหมู่บ้านชุนวิทย์และเมียรักของมิตรดา เดินทางสู่เขาวงกตในครั้งนี้ก็หวังจะพบองค์พระเวสสันดร เขาร่ำลือกันนักกันหนาว่าองค์พระเวสสันดรเนี่ย มีน้ำพระทัยที่งดงาม สละได้แม้กระทั่งเลือดในกายของตนเอง ฉันจึงตั้งใจ จะมาทูลขอสองกุมาลากันหาและชาลีไปเป็นข้าทาสรับใช้ นี่กระมังคงจะเป็นอาสมขององค์พระเวสสันดรแต่ไม่เห็นมีใครออกมาต้อนรับดูเงียบเชียบไปหมดเอ้า ข้างในจะมีใครอยู่ไหม ออกมาต้อนรับคนข้างนอกหน่อยเร็ว
โสโภธิสัตโต พระชาลีศรีสุริยะพระชาลีแม่กัณหาลูกรักทั้งสอง ลองยืนขึ้นสิลูกยืนขึ้นและมองไปตรงที่มือพระบิดาชี้
ขอที่เป็นอย่างนี้ตลอดไป
เสียงนกกาตะบินเซ็งแซ่อยู่ที่หน้าอาสมนู่นน่ะพราหมณ์หรือไร
พราหมณ์พระเจ้าค่ะ
เมื่อลูกรู้แล้วว่าเป็นพราหมณ์ออกไปต้อนรับพราหมณ์เข้าไปในอาสมของเราก่อนนะลูกรัก
ได้กล่าวพระเจ้าค่ะ
ดูตั้งดูตั้งวงซะก่อนนี่
ดีมาก
ธรรมดาที่ไหนเราถูก
เจ้า ชาลี กุมาร
เสียงดี
อย่าให้มีความมั่นใจเห็นไหมล่ะ
มโน ชวนน้อง แรง ชมเรือ ยังยอง
หลานยายแก้ว
มาเรียกสักห้อง
ยายดูยายดิยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เมืองชาลี ที่ ชน ไม่เรียรวน รังไร พระเจ้า กันหา ว่าไง ไม่ยอมให้ใคร สั่งต้อง ไม่มัวอยู่ช้า บีบเรือกลับไทย แล้วรีบออกไป รับพระ
สองกุมารน้อยออกไปรับพานตามพระบิดาตรัสสั่ง
เดี๋ยว
บทบาทการแสดงจากน้องปอยและ
นี่
น้องรถเมล์
ว้า
อะไรเนี่ยกันหา
ไหนไหน
ดูให้ดีก่อนผีหรือแป
โอ้
เออพอแล้วจ้าผีกลัวผีจ้า โอ้ย ไม่ใช่ผี แม่ ไอ้เด็กสองคนนี้เนี่ยมันปากดีใช่ไหม ดูท่าทางเฉลียวใช่ได้ สงสัยนี่กระมังคงจะเป็นสองกุมารกันหาและชาลีที่เราต้องการ เดี๋ยวจะแกล้งขู่ใส่เข็ด แม่
ตาทำอะไรอะหนูเล่นด้วยดิ
กูไม่ได้มาโดนยางไอ้หนู กำลังขู่อยู่ ปากดีนะ เอ็งชื่ออะไรเป็นลูกเต้าเราใครกัน
หนูชื่อชาลีจ้ะ
และเอ็งอ่ะ
กันหาจ้ะ
เอ็งเป็นใคร
เป็นเป็นเป็นน้องของพี่ชาลีจ้ะ
เป็นน้องโอ้โห นี่ อีตอนออกมาเนี่ยถามจริงๆนะ เอ็งไม่ได้กินอะไรเลยลูก พี่แย่งกินหมดเลยไง
หนูกินไม่ทันน้อง
เออกินนมเยอะๆนะลูกกินนมเข้าไว้พอโตขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะแก่นและอย่ารีบไปมีเมียก่อนนะเดี๋ยวจะเล็กมันตาลูก
อะไรเล็ก
ตัวเล็ก
อ๋อ
เป็นการเสกของเสกตัวเอง
เออ
สาบาน
อย่าทะลึ่งตาไม่ชอบ
นี่
ออกมาใหม่
เสด็จพ่อให้หนูสองคนมาตามตาให้เข้าไปจ้ะ
องค์พระเวสสันดรออกให้มาต้อนรับข้า ไปบอกพระเวสสันดรว่าให้พระองค์ท่านออกมาต้อนรับด้วยตัวของพระองค์ท่านเองไม่งั้นข้าไม่ไปไป
แล้วแต่นะ
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะหม่อมฉันไปต้อนรับพราหมณ์ให้เข้ามาแล้วแต่พราหมณ์ไม่ยอมเข้ามาพระเจ้าค่ะ
นี่แหละลูก พ่อชาลีแม่กันหาเมื่อครั้งก่อน เราอยู่ในพระมหานครศรีบุรีใครจะไปจะมาก็มีแต่คนหมอบคลานเข้าเฝ้าแต่บัดนี้เรามาอยู่ที่เขาวงกตไร้แล้วซึ่งยศถาบรรดาศักดิ์ มันเป็นสัจธรรมของมนุษย์โดยแท้จริงแล้วคนเรามียศก็เสื่อมยศมีลาภก็เสื่อมลาภมีสรรเสริญย่อมมีนินทา มีทุกข์ก็มีสุขในลูกรัก คงจะเป็นพ่อพราหมณ์ผู้นี้กำบังลูกที่จะมาทำลายทิฏฐิมานะกษัตริย์เยี่ยงเราพ่อจะลดเกียรติของกษัตริย์ออกไปต้อนรับพราหมณ์เข้ามาในอาสมเองนะลูกนะ
เจ้าค่ะเสด็จพ่อ
พ่อพราหมณ์
วะ
เชิญท่านเข้ามาในอาสมของเราสักก่อนเถิดพ่อพราหมณ์มีอะไรแล้วค่อยคุยกันนะพ่อพราหมณ์
ขอพระทัย